ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารด้วยนะครับเพราะลูกหลานของท่านมาทำหน้าที่ได้ดีได้สวยได้สนุกจนคนประทับจิตประทับใจมากเหลือเกินครับนั่นคือสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพครับทำดีได้ดีโชคดีได้ตังค์ไม่ต้องกลัวครับ ลอซูเขาพร้อมที่สนับสนุนมวยไทยอยู่แล้วครับยาตราลอซูเป็นยาแผนโบราณนะครับบรรเทาอาการไอขับเสมหะต้อง ลอซูครับรับไปเลยครับ3คนบนเวทียังมีความมันรออยู่ครับพบคุณเทพพิทักษ์และสมิลาด้านขวามือครับ
นี่ครับภาพบรรยากาศสดๆในสนามนะครับของศึกอัศวินดำสปริงนิวก่อนอื่นต้องขอขอบคุณปุ๋ยอินทรีกลา TPI นะครับเครื่องดื่มคาราบาวแดงบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินไดฟิลีนขอบคุณบริษัทวินดี้สปอร์ตปุ๋ยกลำกดสุดยอดปุ๋ยของเทอร์โกแล้วก็ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นสบายท้องนะครับเอสเมทิกสุดยอดอาหารพืชปลอดภัย 100% ของดีของสีไทยแล้วก็ยาแก้ไอน้ำดำ ปลาลอซูใครๆก็ชอบ ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะครับเพิ่มความมันทุกยกกับของแอร์มันทุกเม็ดครับยกที่3นะครับ
มาดูอัศวินดำนอกจากแอร์เย็นฉ่ำมวยชกสนุกแล้ว
ฮะ
อาทิตย์ต่อไปใช่ไหมล่ะ ท่านพลตำรวจตรีดร.เสวก ผินใจมากระซิบแล้ว
ฮะ
อาจจะมีรางวัลให้กับคนดู
โอ้
เดี๋ยวติดตามกันต่อไป
ฮะ
ใจต้องให้กันด้วยใจ
นอกจากจะมอบรางวัลให้กับนักมวยแล้วนะครับ
ให้คนดูด้วย
คนดูก็ต้องมีรางวัลให้
นะ เดี๋ยวรู้มีอะไร สัก มากันรักกันไว้เถอะ รักกันไว้เถอะ
ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวได้นะครับว่าจะมีรางวัลให้เมื่อไหร่อย่างไรจังหน้าหนังสือพิมพ์มวยสยามนะครับ
อาจจะมีเสื้อสวยๆอัศวินดำนะ
ฮะ
สปริงนิวอัศวินดำ ใส่ไม่อายใคร มิสเตอร์ป๋องก็มิสเตอร์ป๋องเหอะ <laughs> ยกที่3ครับ ออกซ้ายมาสวยเอ้าเตะผิดครับ
โอ้ย
แต่ไม่เป็นไรไม่เสียลูกเสียเหลี่ยมแก้คืนสองแข้ง
พยายามจะขวางหน้าครับทางฝั่งของเพชรกังวานโอ้ย
นี่เป็น ทายาทเงินล้าน ขึ้นมากันเรื่อยๆ
ชุดทารกเงินล้านนะครับ
ทารกเงินล้าน
ศึกอัศวินดำสปริงนิวไม่ทิ้งแน่นอนครับ ยอดมวยเล็กๆทั่วประเทศครับเตรียมตัวไว้ให้ดี
เตรียมไว้
โอ้ย
ฟุตบอลเขายังมีลีกเยาวชน
ฟุตบอลนี่มีตั้งแต่เยาวชนจนถึง VIP
มีแก่ด้วย
VIP นี่พี่ตุ่มนี่ทำทีมชาติอยู่
ใช่ เดี๋ยวปลายปีนี้มีรุ่น60 65ไม่กล้า ยังวิ่งกันไหว
แต่วันที่1 ตุลานี่นัดกับทางศิษย์เก่ามหาวชิรวุฒิรุ่นที่81นะครับ
ครับ หมดยกครับหมดยกที่3
ใครๆก็ไม่ชอบไอ
ยาตราลอสูบบรรเทาอาการไอขับเสมหะอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโต มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ และฮอร์โมนที่จะเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกร โทรศัพท์ 02 678 6888
ท่านผู้ชมครับสถานเมืองเล็ก ยังอยู่กับเราตรงนี้เมื่อสักครู่โกแก่ให้มาถามว่าเคยชกกับธนเดชกี่ครั้ง
3 ครั้ง
3 ครั้งโอ้โหมันอย่างนี้โกแก่บอกชอบเหลือเกินมันทุกยกจ่ายไปทันทีครับรับไปอีกครับทำดีได้ดีโชคดีได้ตังค์จากโกแก่มันทุกยกครับ บนเวทีครับยังมีความมันรออยู่พบคุณเทพรักษ์และสมิลาด้านขวามือเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยะชกดีได้โกแก่ ภาคดีได้วายสวีเดน
เอ้ย <laughs> บอกดูศึกอัศวินดำสปริงนิวไปด้วยทานโกแก่ไปด้วย
มันทุกยก
มันสองเท่าครับ ต้องขอขอบคุณนะครับปุ๋ยอินทรีย์กลา TPI และก็เครื่องดื่มคาราบาวแดงบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินไดฟิลีนนะครับขอบคุณวินดี้สปอร์ตขอบคุณปุ๋ยกลางมงกุฎสุดยอดปุ๋ยของเทเลโกนะครับยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียกับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นสบายท้องนะครับเอสเมติกสุดยอดอาพืชปลอดภัย 100% แล้วก็ยาแก้ไอกลาลอสูบใครๆก็ไม่ชอบไอปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะกับเพิ่มความมันทุกยกกับโกแก่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงความมันทุกยกเพิ่มแล้วเอาละครับ
มันทุกเม็ดครับ
โกแก่นี่แหละ ดูไปเคี้ยวไป มันครับ
ดับเครื่องชนแล้วครับเพชรกังวาน โอ้โห
โอ้โห
โอ้ประเภทเล็กดีรถโตเลยครับ
ให้คะแนนยากเลยนะสี่คู่นี่คู่ไหนมัน
ใช่ครับ
โอ้โห
ดูกับสนุกทุกคู่กับศึกอัศวินดำสปริงนิว
หลายรสหลายชาติ อันนี้อาจจะ
รุ่นเล็กก็ไม่แพ้รุ่นใหญ่
ไม่แพ้กัน
ดูก็พยายามจะกดแขนคู่ต่อสู้ลงมาครับทางฝั่งของจอมภพ
โอ้โห
โอ้ลูกกดแขนนี่คนที่ถนัดแล้วก็ เก่งนี่ก็คือแสนชัย แสนชัยนี่ก็เก่งลูกนี้ครับดูครับโอ้ย เพชรกังวานพยายามจะเบียดนะครับดับเครื่องชน โอ้โห
โอ้ย
ตัวเล็กครบเครื่องครับ จอมภพ ล็อกแล้วตี หมุนเหลี่ยมเล่นนะเพชรกังวานนั้นงงเลยครับ
โอ้โห
โอ้ย พี่ปิยะเตือนแล้วนะครับเดินได้แต่ถ้าเดินมาโดนนี่
เดินแล้วโดนนี่ครับไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้นะติดลบนะติดลบสิ
ไม่ได้เหมือนกันนะ
แต่ว่าถ้าเดินเข้าไปโดนถีบกระเด็นนี่ไม่ถือว่าถอยนะ ไม่ถือว่า
นี่
ไม่ถอย
โอ้
ไม่ใช่
จอมภพบอกทำให้ดูเลย
ดูครับดูนาย
มา
โอ้โห
โอ้ย
กระวะห้องเต้เลยครับดอกนี้
หมดยกที่สี่
อาเมนน่านำโด่งไปอย่างที่คิดเลยครับโค้งนี้ไม่มีปัญหาครับโอ้โหเข้าเส้นชัย ไปไหน อ๋อคิดถึงฝีมือแม่นี่เอง
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
สตาร์ทพลัสเครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์สดชื่นและมีซิงค์ด้วย สตาร์ทพลัสผสมซิงค์
ผมมีวันนี้เพราะพี่ให้อ้อยปล้องใหญ่น้ำตาลสูงให้ข้าวโพดฝักใหญ่เม็ดเต็มให้ข้าวรวงใหญ่ผลผลิตเยอะ
ต้องปุ๋ยอเนกประสงค์ที่888ตาม
ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซินเป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหารปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซินมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำแอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาท่านผู้ชมกลับมาที่ศึกอัศวินดำสปริงนิวกันอีกครั้งนะครับ บน ห้างอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวครับดีครับมาดูภาพช้าๆชัดๆนะครับ ขยับเข้ามาเจอฮุกซ้าย
นี่ครับความช้าย่อมทำให้เห็นชัด เหตุเกิดตรงไหนบ้างครับ
โอ้โหลำตัวนี่แดงตลอดเลยครับ
ลำตัว นี่ครับดอกนี้ครับหมุน แล้วหักกลับแทงตรง
ยกสุดท้ายครับ คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ มันจริง สปริงนิวศึกอัศวินดำครับ ยกสุดท้ายฝ่ายแดงจอมภพไฟเตอร์มวยไทยฝ่ายน้ำเงินเพชรกังวานโนนแดงยิมครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ในวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะครับกับศึกวันวิชัยบวกเพชรวิเศษนะครับนั่นกับสนามมวยเวทีราชดำเนินดูพันพยัคฆ์เจอซุปเปอร์เล็ก ดู 3A เจอก้าวหน้าดูศักดิ์เพชรเดิมมา1 ล้านกับเพชรบุญส่งนะครับดูสุดยอดมวยรุ่นเล็กแห่งยุคนะครับชัยโยเจอกิ่งสังเล็กพลังพลเจอวันชัยโยธินเจออาชาไนนะครับแล้วก็เพชรสมงเจอวิทยาเล็กสมรักน้อยเจอครูบ้านนอกแป๊ะแท่งเจอพลอยวิทยาครับ โอ้โหพยายามจะต่อยหมัดครับ เพชรกังวาน ขยับ ต้องเสี่ยงนะครับเพชรกังวาน จอมภพ ล็อกใน พยายามจะต่อยหมัด 1-2 แต่เจอจอมภพล็อกในเลยครับ นี่ครับศิลปะมวยไทยเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ครับ อาวุธอื่นสู้ไม่ได้ต้องงัดหมัดมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมนะครับ เพชรกังวาน จอมภพ วางแข้งขวาแล้วตั้งกำแพงคาล็อกใน กรรมการแยกออกมาครับราเชนทับทิม ไม่ชัดเจนราเชนไม่ชอบครับ ศึกอัศวินดำตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึงเวลา 13 นาฬิกานะครับทางช่องสปริงนิวแห่งนี้ครับ ความมันที่รอท่านทุกวันอาทิตย์ ถีบซ้ายขยับมา โอ้โหดูครับ มวยรุ่นเล็กแต่ออกอาวุธได้คล่องครับจอมภพ น่าจับตาดูครับจอมภพไฟเตอร์มวยไทยคนนี้ครับ ลูกศิษย์ของคุณมิตรนครครับโปรเตอร์สุเมธซื่อสัตบงกฎ กรรมการราเชน รับใบให้คะแนนครับ รับใบให้คะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก่อนที่จะ หันมาชูมือให้กับ จอมภพไฟเตอร์มวยไทยนะครับ เอาละครับช่วงสุดท้ายนะครับเราไปพบกับพี่เทพิทักษ์แล้วก็พี่ปิยะครับ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเดี๋ยวผมแจ้งผลปิยะแจ้งโปรแกรม
ฉันใด ครับ
และมี ท่านผู้การจะแจ้งบางอย่างที่เดี๋ยวอุบไว้ก่อน เอาผลก่อนครับ
อดีตที่ผ่านมา
กำแพงเพชร ศูนย์กีฬาทุ่งเต่าแพ้คะแนนเกลือไกลยอดมวยไทย เทวาริศรางวัลมวยไทยกับของฝากสอชัยโรจน์ไฟสี่มีแน่เพราะไฟนี้เสมอ สถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพพลิก ชนะธนเดชทอพราน49
มีคนเป็นลมครับ ผมต้องหามไปโรงพยาบาล
จอมภพไฟเตอร์มวยไทยชนะคะแนนเพชรกังวานโนนแดนยิง อดีต
อดีตที่ผ่านไปอนาคตครับสัปดาห์หน้าเราก็มีให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ฟ้าเพชรสขสิริพงศ์กับฤทธิชัยกอดิศร นาวาเอกครับพยัคฆ์ลำพองจะเจอวุฒิชัยสอศักดิ์มีชัยเพชรทักษิณสอสมหมายจะเจอสายันน้อยต่อหลักสองเสือหัวเล็กศรีสุริยันโยธินจะพบกับณัฐวุฒิทอนิยมสุขนั่นคือสัปดาห์หน้า
ครับ อย่างน้อยได้ชมเต็มๆ4คู่อย่างน้อย
อ๋ออย่างน้อย
เลยนะ
อดีต อนาคต ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ผมอยากจะบอกแฟนมวย
ครับ
มีหลายคนก็สอบถามไปนักมวย ที่ชกกันอยู่ประจำพวกชุดทารกกันหลานผม
ไปไหน
มันหายไปไหน ผมบอก หัวหน้าคณะและก็นักมวยนะ
ครับ
ในชุดทารกกันล้านของผมเตรียมตัวกันให้ดีเดือนพฤศจิกายนนะเราจะ จัดท่าน เตรียมตัวให้ดีนะฮะแล้วบอกว่าอย่ามาถามว่าหายไปไหนนะชุดทารกกันล้าน และอีกคนหนึ่งเพชรจีจ้าถามไปไหนก็ถามเพชรจีจ้าไปไหนก็ถามเพชรจีจ้าผมบอกได้เลยเราไม่มีทอดทิ้งกันแล้วก็เตรียมคู่หาคู่ได้แล้วเพียงแต่เรารอกำหนดเวลาเท่านั้น เจอกันแน่
โปรดอย่าถามคราวนี้โปรดอย่าถาม
เจอกันแน่ โปรจะ เจอแน่
เจอกันแน่ครับ
ถึงแม้อายุจะเพิ่มขึ้นทุกวัน
และ
ครับ
แต่
แต่เรื่องนี้ไม่เคยลืม
ไม่เคยลืมไม่เคยลืม
ไม่
โดยเฉพาะมรดกของเรา
ครับผม
เวทวิจารณ์ สร้างมาแล้วเพชรจีจ้าถ้ามีมวยหญิงในโอลิมปิกเดี๋ยวดู
ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะอยากจะฝากถึงสปอนเซอร์ที่มาลงกับเราผมขอบคุณจริงๆผมนึกไม่ถึงจริงๆว่าเราเพิ่งเปิดร้านเพิ่งจัด มา แค่ว่าครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
สปอนเซอร์หลั่งไหลเข้ามาช่วยเหลือนะ เวลาเนี่ยเหลืออีกแค่3 นาทีเท่านั้น สนใจติดต่อมาที่สปริงนิวก็ได้ที่ ศึกอัศวินดำก็ได้
ครับ
หรือมาที่นี่ก็ได้
ครับ
เรายินดีต้อนรับและบอกยืนยันเลยว่ามวยทุกนัดที่เราจัดเนี่ย เรายืนยันนะว่าต้องมันแน่เพราะเรากลั่นกรองจากสมองสองมือซึ่งเราใช้ประสบการณ์มาชั่วชีวิต30 ปีกว่า
รวมทั้งได้พันธมิตรด้วย
ด้วยพันธมิตร
ครับผมหมดเวลาแล้วพี่ยา
ครับและสัปดาห์หน้าเจอกันครับ 11 โมงถึงบ่ายโมงอัศวินดำของจริงต้องสปริงนิววันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี
โอ้อีกนิดนึง
ไอ้นิดหนึ่ง
อีกนิดเดียวมาแฟนมวยเรียกร้องว่าขอให้ ก่อน5 โมงเช้าเนี่ย
ได้ไหม
15 นาทีหรือ20 นาทีได้ไหม เดี๋ยวผมจะไปเสนอกับทาง ผู้บริหารของสปริงนิวว่าจะล่นมาอีก20 นาทีหรือ15 นาทีเตรียมฟังข่าวนะฮะ
ครับ
แฟนคลับ
ปิยะ
ครับ
สโลแกนเปลี่ยนใหม่
นะฮะ
ดูมวยดีและอาจจะมีของแจกด้วย
วันนี้ลาไปก่อนครับ
วันนี้ลาเลยสวัสดีครับ
ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ